วันนี้ก็ประมาณบ่าย 3นะคะ เสียงอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ไม่มีไมค์ค่ะ พอดี ไมค์ที่ใช้อยู่น่ะ มันเข้ากับโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ชมดอกมาร์กาเร็ตค่ะ ตอนนี้บ่าย 3:30นะคะ แดดก็เริ่มลงแล้ว น่ารักมากเลย Margaret ค่ะ ลองจากกุหลาบก็ Margaret นี่แหละค่ะ ชอบมากจริงๆ มีหลากหลายสีนะคะที่บ้านตอนนี้ ต้นนี้น่ารักมากค่ะ เปลี่ยนสีได้ ดูสิคะ Margaret ลงดินก็มีนะคะ โซนนี้ก็จะลง Margaret ทั้งนั้นเลย กุหลาบเลื้อยโซนนี้นะคะ นี่ค่ะ Margaret ค่ะ วันนี้พาชม Margaret นะคะ ตอนเย็นๆ บ่ายๆ ค่ะ ดอกมาร์กาเร็ตค่ะ ลงไปเยอะมากเลยนะคะ นี่ สวยงามทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวอีกเดือน2เดือนเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะ ดอกอยู่นานแล้วก็อยู่ทนค่ะ Margaret ค่ะ ชอบมากเลยสีเนี้ย สีชมพูบานเย็นนะคะ เนี่ย ดอกไหนที่มันหมดอายุแล้วเราเด็ดทิ้งก็ได้นะคะ เนี่ย เด็ดทิ้งแบบเนี้ย ดอกมาร์กาเร็ตค่ะ อันนี้ใต้ต้นกุหลาบหมดเลยนะคะ ปลูกห่างๆกันหน่อยนะคะ เพราะว่า Margaret เนี่ยมันจะดอก มันจะพุ่มใหญ่ มันจะไม่สูงมากหรอกค่ะ แต่มันจะพุ่มใหญ่ อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ เนี่ย Margaret นี่ก็ Margaret นะคะ แตกต่างกันไปค่ะ อันนี้สีขาว ขาวแกนเหลืองนะคะ อันนี้จะเห็นมากโดยทั่วไปเลยนะคะ สีนี้ Margaret นี่ออกสีม่วงๆค่ะ สีม่วงๆ ตอนนี้ไม่มีดอกนะคะ ตอนนี้ไม่มีดอก นี่สีชมพูค่ะ นี่ก็สีขาวแกนเหลืองนะคะ มามุมนี้ Margaret ตรงนี้ขุดออกอีกแล้วนะคะ ตอนแรกมันเป็นดอกเดซี่สีเหลือง 2ต้นใหญ่ๆ เพื่อนๆคงจำได้ ขุดทิ้งค่ะ กะว่าจะเอากุหลาบลงสัก1 2ต้นหรือ3ต้นนะคะ แต่จะเอาสีเดียวกันพันธุ์เดียวกันค่ะ แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาอะไรนะคะ โซนนี้ยังว่างค่ะ ขุดออกไป นี่ค่ะ ไอ้ต้นสีเหลืองแบบนี้ล่ะค่ะเนี่ย ตอนแรกมันมีอยู่1ต้นใช่ไหมคะ เนี่ย2ต้นขุดออกไปนะคะ ไปใส่ปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ Margaret นะคะ Margaret ใครที่อยู่ญี่ปุ่นสนใจก็ดูตามป้ายนี้นะคะ โบนซะมาร์กาเร็ตโต นี่ค่ะ สีเหลืองน่ารักค่ะ ชอบมากจริงๆเลย ดอกหลากหลายสี หลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้ชมพูอมขาวยังไงไม่รู้นะคะ เนี่ย นี่ ชอบมากค่ะ ตรงนี้ก็จะมี2ต้นนะคะ 3ต้น Margaret เดี๋ยวมาดูมุมนี้ค่ะ นี่สวยน่ารักไหม Margaret ทั้งนั้นเลยนะคะ ใส่กระถาง กระถางก็ดีค่ะ เรายกไปโน่นมานี่ เราย้ายไปโน่นมานี่ได้ ในกระถาง เพิ่งลงนะคะเนี่ย อันนี้สีขาวค่ะ ดอกน่ารัก มันจะพุ่มใหญ่นะคะ ปลูกห่างๆกันเลยค่ะ ห่างกันแบบ50เซนหรือเมตรนึงได้ยิ่งดีนะคะ เนี่ยพุ่มใหญ่มาก นี่ค่ะ สีนี้เหมือนกัน เนี่ย โซนนี้ Margaret ทั้งนั้นเลยนะคะ ปีที่แล้วนี่ลงโซนนี้หมดเลย ปีนี้ไม่ลงนะคะ เปลี่ยนโซน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ อู้หนาวค่ะ หนาวเย็น โซนนี้ไม่มีอะไร จะบอกไม่มีก็ไม่ใช่ <laughs> มีอีกต้นหนึ่ง Margaret เนี่ย มันเปลี่ยนสีได้นะคะ ยังต้นเล็กอยู่ ซื้อต้นเล็กก็ดีมันถูกค่ะ ถ้าเราซื้อต้นใหญ่มันจะแพงนะคะ ซื้อต้นเล็กๆมาปลูกเนี่ย โซนนี้ กุหลาบกับ Margaret นะคะ ผสมกัน ใต้ต้นกุหลาบนั้น Margaret ทั้งนั้นนะคะ ไปแล้วนะคะ ก่อนจะไปก็มาดูต้นนี้ 2-3 วันก่อนนั้นหิมะตกค่ะ เนี่ยเป็นสภาพแบบนี้เลยใบแย่มาก ใบแย่มาก แต่ต้นนี้ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ย กำลังดอกนะคะ เขาเรียกต้นไม้เรียกทรัพย์ค่ะ นี่กำลังดอก ดอกทุกกิ่งเลยนะคะ เป็นครั้งแรกและปีแรกมั้งที่ดกมาก ปีที่แล้วมีอยู่ 5-6 ช่อ ปีนี้ดกจริงๆค่ะ ดกแบบว่า ดอกทุกกิ่งเลยนะคะ ต้นนี้ สี ใบก็สวย ปลูกใส่กระถางค่ะ กระถางไม่ใหญ่นะคะ ประมาณไซส์เบอร์6ได้ เนี่ยโคนต้นก็แตกมา โคนต้นแตกมา อีกหนึ่งต้นก็ตรงนี้แหละค่ะ ปลูกไว้ซ้ายขวานะคะ ประตูทางเข้าเลยค่ะ ต้นนี้ก็ดอกเยอะนะคะ ตอนแรกมาใหม่ๆต้นเล็กมาก ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีนะคะ เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ